สวัสดีครับ มาดูลำโพงที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลำโพงที่รู้สึกว่าใช้แล้วคุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Xiaomi เป็นลำโพง Compact Bluetooth Speaker สาม ของ Xiaomi นะครับ ตัวเล็กๆ แค่นี้เอง สามารถที่จะให้กำลังเสียงค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็มีเบสด้วยนะ ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้มายืนยันว่าใช้งานได้ดี ผมพกพาไปเที่ยวด้วย ไปไหนมาไหนด้วยเล็กๆ ใส่กระเป๋าง่าย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อมือถือ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ฟังข่าว แล้วก็ให้เสียงดังอะไรประมาณนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามือถือเราขับไม่พอก็ใช้ตัวนี้ขับแทนนะครับ สำหรับลำโพงตัวนี้สามารถที่จะให้กำลังเสียง สอง วัตต์นะครับ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ โดยรวมค่อนข้างดีนะครับ ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง ตัวนี้มีไฟอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นไฟชาร์จแล้วก็ไฟสถานะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นไฟสถานะสีเขียวฟ้าเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟกระพริบเนี่ยจะเป็นการบอกว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่กำลังหาอยู่นะครับ ถ้าเป็นไฟสีแดงคือไฟชาร์จ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ ชาร์จเร็ว ชาร์จไว แบตอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมง สามารถที่จะต่อกับอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเล็กดี ผมชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ให้เสียงที่เกินตัวจริงๆ ถ้าเทียบกันในตลาดแล้วเนี่ย รู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่แพ้ใครในมุมของความคุ้มค่า พกพาง่ายสะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มายืนยันสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากฟังเสียง อยากฟังเพลงทดสอบก็ลองฟังต่อไปเรื่อยๆ ผมจะเอาคลิปที่เคยรีวิวมา มาแปะท้ายไว้ให้เผื่อจะยืนยัน แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาลำโพงพกพาง่ายๆ ใช้งานได้ดีก็รุ่นนี้เลยครับ Xiaomi Speaker สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบซึ่งการเชื่อมต่อนะครับ ให้กดปุ่มเปิดค้างเอาไว้ อ่า เปิดมาแล้วนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่งเปิดและยังไม่เคยเชื่อมต่อ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธบนมือถือได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เราเคยเชื่อมต่อมาแล้วก็อาจจะยกเลิกจากมือถือเครื่องเดิมนะครับ หรือกดค้างมากกว่า เจ็ด วิเพื่อรีเซ็ตก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น Mi Portable Speaker ตัวนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ คุณสามารถที่จะเปิดเพลงได้เลย ส่วนฟังก์ชันของอุปกรณ์กรณีที่เรากดเข้าไปนะครับ คุณก็จะเห็นลักษณะแค่นี้เอง ประเภทอุปกรณ์ ชื่อ แล้วก็ปุ่มเลือกเชื่อมต่อกับลบ เดี๋ยวมาลองเปิดทดสอบเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลง ให้ฟังดูเรื่อยๆนะครับ อ่า เสียงมาละ เบสค่อนข้างหนักนะ
You change your mind like a girl. Change.
Don't even gotta try. I like shouting, nigga better over time.
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh.
ฝากเอาไว้ก่อนนะ ขอที่วันนี้ไม่เอาละ เรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะ ไว้รอให้ถึงเมื่อวัน
จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทานท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิง
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
เห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามา
โดยรวมนะครับเสียงเบสกลางดีมาก เสียงทุ้มเสียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ เสียงใสมา แต่ว่าตอนที่เป็นเบสลึกๆ ก็อาจจะอยู่ที่ตัวขนาดของเขาแล้วก็ตัวลำโพงนะครับ อาจจะทำไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่โดยรวมๆถือว่าดีค่อนข้างดีมากสำหรับตัวขนาดเล็ก ๆ แบบเนี้ยและทำได้ขนาดนี้นะครับ
ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปรายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุข
รักเรา ยังไม่เก่า ลงใช่ไหมหรือการเวลา
จะเป็นเช่นไร ได้แต่ฝากไว้ผ่านสายลมความห่วงใย
ลองฟังดีๆ จะเห็นว่าเบสโทนกลางนี่สุดยอดเลยครับ กับลำโพงขนาดเล็กแล้วขับเบสโซนกลางได้ดีมากๆนะครับ รวมถึงเสียงใสด้วยเสียงกลางก็มาเสียงเบสกลางก็มามันเพียงพอสุดๆเลย กับขนาดเท่าอุ้งมือนะครับนี่นะครับ ผมก็แนะนำเลยตัวนี้ราคาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น้ำหนักใช้ได้เลย ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้มารีวิวให้ชมว่าเสียงดีแค่ไหน เห็นในร้านค้าออนไลน์เขาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเสียงเกินตัวตัวเล็กแต่เสียงคุณภาพใหญ่นะครับ ก็เอามายืนยันตามคลิปนี้
ที่มีเธอนั้นโจมตีกันโดยไม่หยุดพัก
รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอม ยอมให้พร้อม
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไว้วัน คำสัญญา
ถ้าเกิดฟังแล้วเสียงเบสไม่ชัดนะครับ ผ่านมือถือแนะนำว่าให้ใส่หูฟัง จะได้ยินเสียงเบสชัดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นเสียงเพลงที่เบสโซนกลาง แล้วก็มีเสียงกลางมีเสียงใสข้างบนนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าไม่ใช่เบสเชิงลึกสุดๆ ที่ต้องการลำโพงขนาดใหญ่ตัวนี้ขับได้แน่นอนนะครับ ก็เอาสินค้าดีๆมายืนยันตัวเองซื้อมาทดสอบนี่แหละครับ เห็นคอมเมนต์ในหน้าร้านออนไลน์บอกว่าดีเหลือเกินนะครับ ก็ยืนยันคุณภาพตามนั้นครับ ลองซื้อมาทดสอบได้เลย แล้วก็ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิป คุณจะมีแรงดึงดูดให้ซื้อมาเล่นนะครับ ซื้อมาฟังพกไปไหนมาไหนง่ายสะดวกนะครับสำหรับตัวนี้ไม่มีที่แขวนเชือกนะ แต่ก็น่าจะพกได้ไม่ยากนะครับ สามารถที่จะคุยสายโทรศัพท์ได้ที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้จะมีไมโครโฟนอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใด สงสัยหรือมีคำถามอยากได้คุณเพิ่มเติมคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ